ขอยกขึ้นแท่นให้เป็นร้านโปรดตอนนี้เลยร้านซีฟู้ดที่มีความจัดจ้านแบบไทยๆผสมกับความโมเดิร์นที่มันอร่อยลงตัวเกินคาด
ร้าน
เปิดต่อมรับรสด้วยเมนูแรกก็คือมูสหอยนางรมขนมปังคือกรอบมากมูสเป็นซีฟู้ดนะคะ
ตัว
ไม่มีความคาวเลยตามมาด้วยโคเก้กรรเชียงใบชะพูกลิ่นแกงชัดเจนเชียงชิ้นใหญ่แล้วแป้งก็กรอบกำลังดีข้าวขยำปูก็คือปูเนื้อแน่นทุกคำรสชาติกลมกล่อมน้ำจิ้มซีฟู้ดก็คืออร่อยมากมาครบสามรสเลยเปรี้ยวหวานเผ็ดอร่อยก็ยังไม่หยุดเพียงเท่านี้นะคะ
ตาม กัน ข้าว ความ
เพราะเมนูต่อไปก็คือกุ้งชาววังนะคะ ตัวซอสมีความ creamy นะคะ แล้วตัวกุ้งเด้งไม่แข็งเกินนะคะ กินกับตัวมันกุ้งแล้วฟินสุดๆต้าต้มยำกุ้งสองใจนะคะ
พาส
มีรสชาติหวาน creamy นะคะ แล้วก็มีผงกระเทียมโรยกรุบๆเมนูที่เราชอบมากๆก็คือพาสต้าหมึกดำปูซอสทะเลใจก้อนใหญ่ไข่ปูแน่นๆก็เป็นรสซอสซีฟู้ดได้รสชาติแปลกใหม่ไม่เลี่ยนเลยมาเป็นเมนูปลาในซอสข่านะคะ
และ ปู แล้ว ต่อมา
ซุปมีความหอมนะคะ เนื้อปลาก็มีความนุ่มกำลังดีเลยแล้วก็ปิดท้ายด้วยกุหลาดหนังฟูซอสซีอิ๊วนะคะ
และเรา
มีความหอมซีอิ๊วมาก หนังปลากรอบแล้วเนื้อสุกแน่นกำลังดีโดยรวมก็คืออร่อยทุกจานอยากให้มาลองเองจริงๆนะคะ
โดย
ร้านทะเลใจอยู่ที่เดอะกลาสมาร์เก็ตบางนานะคะก็ตกแต่งสวยบรรยากาศดีน่านั่งมากๆเลย
ร้าน